ที่นี่บ้านฉันชุมชนแหลมสักจังหวัดกระบี่ ดินแดนทะเลสามด้านวัฒนธรรมสามสาย
บ้านฉันมีวัฒนธรรมที่หลากหลาย ทั้งไทยมุสลิม
คนไทยเชื้อสายจีน
และคนไทยพุทธ
บ้านฉันมีที่พักคอยต้อนรับ
บ้านฉันมีขนมโบราณชื่อว่าหนมโกซุย
บ้านฉันมีสาหร่ายพวงองุ่นด้วยจ้า
มาบ้านฉันจะได้กินข้าวคลุกกะปิอร่อยอร่อย
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านสู่โรงเรียนประทีปธรรมมูลนิธิหรือที่รู้จักกันในชื่อปอเนาะบ้านแหลมสักเป็นโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามที่มุ่งพัฒนาให้ผู้เรียนมีความพร้อมรอบด้าน มีต้นทุนที่ดีตามหลักการศาสนาอิสลามสามารถใช้ชีวิตร่วมกันท่ามกลางพหุสังคมตามเจตนารมณ์ของผู้ก่อตั้งก่อตั้งโรงเรียนบาบาอับดุลมาลิกเริงสมุทรผู้ที่เป็นที่เคารพรักของพวกเราตั้งแต่เมื่อสิบหกปีก่อน ที่มุ่งสร้างสถาบันถ่ายทอดความรู้อิสลาม รักษาวัฒนธรรมมุสลิมอยู่ร่วมกันอย่างสันติท่ามกลางพหุสังคมและตามนโยบายของคณะผู้บริหารโรงเรียนที่มุ่งยกระดับการศึกษาของโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามคุณภาพความรู้คุณธรรมความสุข ท่านคณะกรรมการประเมินรางวัลพระราชทานโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามภาคใต้และท่านผู้ชมจะได้รับชมเป็นสองช่วงในสารคดีโรงเรียนประทีปธรรมมูลนิธิชิ้นนี้ ช่วงที่หนึ่งประวัติความเป็นมาและข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียนประทีปธรรมมูลนิธิและช่วงที่สองคือคุณภาพหกด้านของการประเมินโรงเรียนพระราชทานอันได้แก่คุณภาพนักเรียนการบริหารหลักสูตรและงานวิชาการการบริหารการจัดการความสัมพันธ์ระหว่างสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชนบุคลากรและการบริหารงานบุคลากรและความดีเด่นของสถานศึกษา ขอเชิญรับชมไปพร้อมๆกันครับ
โรงเรียนประทีปธรรมมูลนิธิ เป็นโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลาม สอนศาสนาควบคู่กับสามัญ ภายใต้การดำเนินงานของมูลนิธิประทีปธรรมเพื่อการศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน ตั้งอยู่เลขที่ สิบเอ็ดทับหนึ่ง หมู่ สาม ตำบลแหลมสัก อำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ ก่อตั้งโดยบาบาอับดุลมาลิกเริงสมุทร เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปด ในอดีตที่ผ่านมา มีลักษณะเป็นระบบปอเนาะ มีชื่อภาษาอาหรับว่า มะฮัดมิสบาฮุดดีน แต่เป็นที่รู้จักทั่วไปว่า ปอเนาะบ้านแหลมสัก เปิดสอนวิชาศาสนาอิสลาม และวิถีชีวิตมุสลิมในขณะนั้น พศสองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้รับการมอบหมายจากมัสยิดมิสบาฮุดดีน ให้ดำเนินการเป็นศูนย์อบรมจริยธรรมประจำมัสยิด ทำการเรียนการสอนในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ ตามหลักสูตรสมาคมคุรุสัมพันธ์อิสลามแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ ตั้งแต่ชั้นอิบติดาอี มุตวัสซิต จนถึงระดับชั้นสนาวี หรือตั้งแต่ชั้นปีที่หนึ่ง จนถึงชั้นปีที่สิบ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เทศบาลตำบลแหลมสัก ก่อสร้างอาคารเรียนสองชั้น สี่ห้องเรียน เพื่อใช้ในการเรียนการสอนวิชาความรู้ด้านศาสนาอิสลาม คุณธรรมและจริยธรรม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก มีการจัดประชุมหารือ เพื่อก่อสร้างโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลาม ตามหลักสูตรสามัญควบคู่กับศาสนา โดยมีการประชุมหารือเป็นระยะระยะ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง อัลมารฮูม นายแพทย์มุนีด มุฮัมมัดไบกาเดม ได้ประชุมปรึกษาหารือ วางแผน ทำโครงการ จัดงานเพื่อหาทุนสมทบกับทุนทรัพย์และที่ดินของโต๊ะครูอับดุลมาลิกเริงสมุทร เพื่อก่อสร้างโรงเรียน ภายใต้การดำเนินงานของมูลนิธิประทีปธรรมเพื่อการศึกษา โดยมีพื้นที่บริเวณโรงเรียนจำนวน หก ไร่ หนึ่ง งาน หกสิบ ตารางวา พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้ขออนุญาตจัดตั้งโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลาม ตามพรบการศึกษาแห่งชาติ ต่อสำนักคณะกรรมการการศึกษาเอกชนจังหวัดกระบี่ ในปีแรกได้รับใบอนุญาตให้จัดตั้งโรงเรียน และเปิดทำการเรียนการสอนตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานในสามช่วงชั้น คือ ระดับอนุบาล หนึ่งถึงสาม ประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก และมัธยมศึกษาตอนต้นปีที่ หนึ่งถึงสาม โดยมีสิบเอกวิทยาเริงสมุทรเป็นผู้รับใบอนุญาต นายปรีชาเริงสมุทรเป็นผู้จัดการ ในปีแรกมีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คน มูลนิธิปัตตานีเพื่อพัฒนาสังคม ได้ประสานงานกับองค์กรจันเสี้ยวแดงแห่งประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในการก่อสร้างอาคารละหมาดในโรงเรียนประทีปธรรมมูลนิธิ โดยมีชื่ออาคารว่า มัสยิดอันนูร พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มูลนิธิเมตตาศรัทธาความรู้ ได้ประสานงานกับมูลนิธิมาฟาติฮุลไคประเทศบาห์เรน สร้างอาคารมัสยิดสองชั้น มัสยิดอาอิชะห์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนประทีปธรรมมูลนิธิดำเนินการมาเป็นเวลา สิบเอ็ด ปี โดยเป็นโรงเรียนที่มีมูลนิธิประทีปธรรมเพื่อการศึกษา เป็นผู้รับใบอนุญาตโดยสิบเอกวิทยาเริงสมุทร เป็นผู้รับใบอนุญาตและผู้อำนวยการ นายชาริฟเริงสมุทร เป็นผู้จัดการ มีนักเรียนทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบเก้า คน โรงเรียนประทีปธรรมมูลนิธิ พัฒนาความพร้อมด้านอาคารสถานที่ หลักสูตร และระบบการจัดการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง มีพันธสัญญากับสถาบันการศึกษาในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน รวมถึงอุดมศึกษาทั้งในและต่างประเทศ โรงเรียนประทีปธรรมมูลนิธิ พัฒนาคุณภาพการศึกษาของผู้เรียนและสถานศึกษา ให้เป็นที่ยอมรับทั้งในประเทศและนานาชาติ